สวัสดีครับสวัสดีทุกท่านนะครับสวัสดีพี่น้องทุกคนนะครับเด้อเอ้ย วันนี้ก็อยู่กับผมครับช่องบอเบียดัมซิ่งครับก็พา เอฟ ซี มาชมปลาเหลาครับปลาเหลา มาลูบถนนให้เอ่อรถเทนะครับรถเทหินเทดินครับงานนี้ สุดจัดนะพี่น้องโอ้ เพราะว่ามันยังไงอะ เอ้ย ดิบดิบดิบครับดิบ ดูหน่อยสิ นี่ โอ้เกลียดยากครับมันเปียกครับ ทำไปทำมานี่น่าจะเป็นเหมือนโจ๊กแหละ เอฟ ซี เอ้ย นี่นี่นี่ทางผ่านครับทางผ่าน นี่แกไม่ธรรมดาครับนี่ ปลาเรานี่ เกียร์สองเกียร์สอง โอ้ เอามาดูกันต่อครับนี่ หน้างานก็โหดพอสมควรเลยครับวันนี้ มันจะขึ้นได้ไหมนี่ตรงนี้ ผมอยากมันติดลมอยู่ตรงนี้แหละพี่น้อง โอ้ยกยกขา ยกขา เอาทีวีอยู่ครับทีวีอยู่ เอาทางไหนดี ไปแล้วครับ ไปแล้ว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 จะรอดหรือจะร่วงงานนี้มาชมเอาเอาเอา เอาเอาเอา เอา เอาเดี๋ยวเดี๋ยว จมแล้วครับนู่ดักนู่ดัก โอ้ แห้งครับ ขึ้นไม่ได้ครับ ถูกไงจี้ โอ้สับสองครับสับสอง <laughs> ว้าวแห้งครับ เนี่ยเป็นไงพี่น้องเป็นไง ว้าสุดจัดครับ โอ้รถเก่าๆได้ทำนี่กับพี่แห้งแล้ว นี่ จะปรับเกรดพร้อมนะครับนี่อันนี้เราเทดินไว้แล้วระดับหนึ่งครับเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะปรับเกรดอีก นี่ พอพอ เดี๋ยวมา โอ้ผิดเกียร์ผิดเกียร์ ใส่เกียร์ผิด โอ้ โอ้ผมว่างานนี้ไม่น่ารอดครับ เหมือนโจ๊กเลยครับนี่ จมจมจมครับจมอยู่ดักอยู่ดัก อยู่ดัก จมครับโอ้ <laughs> ข่อยว่าเล่นซื้อกับพ่อแห้งแล้ว
ก่อนเกือบยางจับแล้วนะ
บอมันจะดึงถอยแม่นบ่ อยู่ไปไหนเลยบ่ ด้วยครับนี่ปลาเราครับจมกลางถนนครับ เอ้าโบกโบกมันแน่ยามันถือทอมัน สุดแล้วสุดแล้ว ปลารถตั้มวะ ด้วยเลยงานนี้ โอ้ไปแล้วครับ ไปแล้วปลาเราไปแล้วดูโอ้ เออ โอ้ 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 โอ้เออเออ <laughs> โอ้จมครับ โอ้ เอา ยกผ่านเนี่ย เออ พอ เอาบอกมันเล่นขางมาหน่อย ฮะ เล่นมันหนีได้ไปยังเขากลัวมันหลองมันเข้ามันอยู่เนี่ย แน่นอน เอาเดี๋ยวเราจะเอารถไถดึง ไปข้างหน้าเลยครับ อู้ งานงอกเลยครับ กล้องไหนวะ
โตเขาไปใส่โซ่
สูอยู่ทั้งรถคุณแล้ว
เขาอยู่จ่อมันอีก
เอาจ่อๆเลยนี่น้อง นี่วะ
หางมันสิบ่หักบ่
แล้วยาวๆแล้วเดี๋ยวหางกับหางอีกเนาะ
บ่มันหอดบ่คุณ
มันมีของขอก็ดึง
เอาอันนั้นมา
เอาเล็กคัดคัดเอาไปตัวน่ะ
อเล็กอเล็กเข้ามาจ้ะ
จากคนนี้ คือเราคุ้มไงนั่ง
วางหางต่ำๆนะจานเวลาถ้าหลักให้มันเลี่ยๆกินไปยกสูงมันขัด
บ่มันเดไปหอดดากบ่ได้บ่ยกหางขึ้น
เออ ลองขัดที่สองเลย
ต้องยกหาง
เออยกหางวะ
มึงดิ
ยกหาง
ฮะ
นี่เราคุกไงไม่เล็กเนี่ย
อ๋อ เอาเอาไปกัดมันใส่วะ เอ๊ะเอาดึงอีกรอบครับจมครับไปไม่ไปไม่ถึงฝั่งสักทีครับ เออนะ เบิกทางไหนอย่างเดียว โอ้นู่โอ้ ดูอะยุบลงเลยครับดูอะโอ้ โอ้
ไปตนาเลยไปตนาเลย
นี่โอ้ โอ้รถไถเลย ไปเลย
แหงอยู่ได้หลา
กันนั่นแหละ งานงอกเลยครับ งานงอกเลยครับกว่าจะไปถึงพี่น้องผมว่าทั้งวันแหละครับ กว่าจะไปถึงแมคโคร
ได้ใช่
อู้ อู้ ลงแล้ว แหม เอาไป เอาพลังคนด้วยครับนี่ อู้ มันแห้งมันแห้งอยู่แต่มันเป็ด นั่นแหละเดี๋ยวมันมิกเอามิกไหม ตากแดดไหม สุดจัดเลยครับนี่ ยุบหมดเลยครับ โมได้โมได้ อู้ ลากเข้าเลยพี่น้อง ได้งานเลยครับ มาแล้วครับ ใช้คูปตาลากมาครับ มาตัวเองมาไม่ได้ครับมันมันยุบครับมันยุบพอมันติดท้องก็ ลื่นแล้วนะครับนะ อันนี้ก็ ลำบากพอสมควรครับ โอ้ เละเหมือนโจ๊กเลยพี่น้อง เอา สุดตรงนี้ครับแล้วก็ตรงนี้เดี๋ยวจะเทใหม่ครับเอาดินใหม่มาเทบางๆครับ มันได้เทเยอะ เกี่ยวไหมล่ะ นี่ มูนี่ไม่ต้องรูปดอก
บ่ได้ต้องเปลี่ยนมั้งดูไม่ได้ยังเอา
บ่ออกบ่
บ่ต้องดอกมันแห้งอยู่
บ่ย่านน้ำมันหูแหม
เอาก็สิถมมันนี่แม่นบ่
ผมว่า
เออไปเกตมันยากคือหยัง
รถยำมันเรื่อยไปเรื่อยได้ เอากรอบกรอบกันน้อยๆแหม ไหน
ไอ้เก็บเก็บสลักไว้แน่สลักมันตกหายน่ะ
รักเด้อ
เอาเดี๋ยวเราจะเก็บตรงนี้เพิ่มนิดหน่อยครับเอาโอเคครับ เดี๋ยวเราติดตามกันต่อไปครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องบอเบียร์ดัมซิ่งนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับเนาะ ตอนนี้ก็เปลี่ยนชื่อช่องใหม่ครับสวัสดีครับ